สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าจะพาทำแกง เอ่อแคนาดอกแคนาค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงค่ะ มีหมูสามชั้น แล้วก็มีพริกแกงใส่ตะไคร้ ตะไคร้ซอย แล้วก็ มีกระเทียมค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกแห้งค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยตามให้เข้ากันค่ะอันนี้ค่ะ ดอกแคนา เอาเกสรมันออกด้วยค่ะ แล้วก็ต้มให้เปื่อยนะคะ ล้างน้ำด้วยค่ะ ต้มเปื่อยแล้วล้างน้ำค่ะ แล้วก็ หมูสามชั้นค่ะ อันนี้ยายจ๋าตั้งกะทิแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เครื่องแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้หมูสุก แล้วก็ค่อยใส่ดอกแคนานะคะ นี่ค่ะ ให้หมูสุกแล้วค่อยใส่ดอกแคนานะคะ เดือดแล้วค่ะ ยายจ๋าใส่ผงปรุงรสนะคะ คนๆค่ะ ดูท่าแล้วจะเผ็ดมากค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ดอกแคนานะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คั่วไปสักพักค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ ชิมค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่ใบแมงลักค่ะ ใส่ใบแมงลักค่ะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ ข้าวก่อนยายจ๋าเคยทำ เคยแกงใส่ปลาทูนึ่งค่ะ วันนี้เปลี่ยนเป็นใส่ หมูสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติ ก็อร่อยค่ะ เราก็ดัดแปลงใส่ไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ชิมค่ะ อืม เยี่ยมค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ